น่าจะเป็นบุคคลที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมากสุดในประวัติศาสตร์ของไทยแล้วครับกับกรณีของคุณพัชระซึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสลากดิจิทัลมากถึงสิบหกใบหรือเท่ากับเก้าสิบหกล้านบาทแล้วก็ยังไปถูกรางวัลที่หนึ่งของกองสลากพลัสของคุณน็อตอีกแปดใบสี่สิบแปดล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาทนะครับซึ่งทางคุณพัชระก็ไปเล่าให้ฟังเอาไว้ตอนไปขึ้นเงินรางวัลกับสำนักงานสลากรวมถึงตอนที่คุณน็อตเอาเงินรางวัลมาให้เขาบอกว่าตอนแรกไม่ได้คิดจะซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าที่ผ่านมาเลยครับเพราะงวดก่อนซื้อไปเยอะแล้วก็โดนกินไม่ถูกสักใบครับแต่ปรากฏว่าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแกก็จุดธูปเสี่ยงโชคเนี่ยแหละครับแล้วก็ขอพรที่หิ้งพระไปแล้วปรากฏเลขที่ธูปมันออกมาคือแปดศูนย์ห้าจากนั้นก็ไปหาสามตัวหน้าเติมครับก็กลายเป็นเลขสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าแล้วเขาบอกว่าซื้อเลขนี้เลขเดียวเท่านั้นเลยนะครับของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้โดยไปซื้อกับสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังเนี่ยสิบหกใบแล้วก็ไปซื้อกับกองสลากพลัสของคุณน็อตอีกแปดใบด้วยกันครับแล้วเขาบอกนะครับตั้งแต่มีสลากออนไลน์มาไม่ได้ไปซื้อหวยที่แผงเลยครับก็จะซื้อกับสลากดิจิทัลแล้วกองสลากพลัสเท่านั้นแล้วยังไม่พอครับเขาบอกด้วยว่าเขาไม่ได้เล่นหวยใต้ดินนะครับซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นล้วนๆเลยครับโดยเงินรางวัลที่ได้มาคุณพัชระบอกว่าก็จะนำไปใช้ในการดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลรวมถึงทำบุญที่วัดแล้วก็ฝากคำแนะนำมานะครับใครที่ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ซื้อแต่พอดีตามกำลังของตัวเองครับ ส่วนลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกห้านี้ครับมีการจำหน่ายผ่านสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังรวมทั้งหมดคือ สิบหกล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ฉบับนั่นแสดงว่าบางหมายเลขจะเป็นหวยชุดที่มีมากถึงสิบเจ็ดใบด้วยกันครับแล้วเพื่อนๆแหละครับลอตเตอรี่งวดสิบหกธันวาคมหกห้าซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังไปได้เลขชุดมากที่สุดกี่ใบครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe YouTube ช่อง MONAI Channel ด้วยนะครับรวมถึง TikTok MONAI underscore y เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆที่มีประโยชน์นะครับ